ปีนี้ขอขอบคุณขอบคุณก่อน ขอบคุณน้องท่าน พระพงศกรประพัสโร หรือหลวงพี่กาโตะของโยมทั้งหมด เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วโยมพนมมือ โยมหันหน้ามาพระนี่โยม พระหล่อยืนอยู่พระนี่โยมส่วนพระขี้เหร่จะไปพักเลยโยม หันมาพระนี่แล้วก็ นิมนต์หลวงพี่ กาโตะ เมตตา ปาฐกถาโปรดญาติโยมวัดหัวหมากตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปโยมพร้อมแล้วสาธุดังๆ
เมื่อย้ายบ้านขนทรัพย์ไปได้ครบ เมื่อย้ายภพทรัพย์สินก็บินหาย เหลือแต่บุญและบาปหาบติดกาย ยังไม่สายละบาปมาสร้างบุญ ขอนมัสการกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาด อดีตท่านเจ้าวาดวัดหัวหมากพอท่านเชื่อม รวมไปถึงท่านเจ้าวาดองค์ปัจจุบันท่านพระครูอมรวิหารวัฒน์เจ้าคณะอำเภอกาญจนดิษฐ์ ธรรมยุทธจังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเจริญสุขสวัสดี ญาติโยมน้องพี่ทุกท่วนหน้าที่ได้มานั่งฟังธรรมะสบายๆในวันนี้ ใครที่นั่งฟังจนจบสาธุ วันเย็นนี้ วันที่สิบหก ขอให้โชคดีโชคดี แต่ถ้าใครนั่งฟังแล้วหยบลุกขึ้นหนีสาธุวันเย็นนี้ผิดแต้มเดียว <laughs> ให้เชื่อลองแล หลังจากนี้เป็นต้นไปโยมจะได้ฟังธรรมะสบายสบายสไตล์พระกาโตะวันนี้นี่ถือว่า มาพูดจาประสาธรรมพูดในนามเหมือนกับเจ้าภาพอีกท่านหนึ่งเหมือนกันเพราะอาตมาก็ถือว่าไม่ได้มาเป็นรูปแบบทางการอะไรมากมายจะมาคุยสบายสบายเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาตมาชอบคนสุราษฎร์ ที่บอกว่าชอบเพราะอะไรเพราะการรับนี่เวลาพระลงจากรถนี่แตกต่างกับที่อื่น จังหวัดนครศรีธรรมราชอาตมาอยู่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ยังปกติเวลาลงจากรถก็ก็จะมากราบนิมนต์ปกติแต่สุราษฎร์เขาจูงเลย นึกออกมาก็ช่าเลยเข้าใจไหมถ้ามีผมก็ช่าตุงเลยอะ ดูเป็นตัวอย่างเมื่อกี้อาตมาลงมาเช็ค รถมันติดเยอะข้างหน้าอาตมาก็ลงจากรถ พี่บ่าวนั้นรถมันติดข้างหน้าเขาจูงลากรถกันอยู่เห็นอาตมาปั๊บแกทิ้งรถแล้วมาถ่ายรูปกับอาตมาเลย ปล่อยให้นายหัวรถบังคับพวงมาลัยเรื่ออยู่คนเดียว แต่อาตมาก็ถือว่าเขาดีเขาชิงถ่ายรูปกันถ่ายเปรียบปราบเปรียบปราบไม่จะดูเท้าอาตมาจมไปอยู่ในน้ำแล้วตัวนะ นี่ถือว่าดีวันนี้เป็นบุญคุณโยมนะศักดิ์สิทธิ์ท่านเจ้าวาดอดีตท่านเจ้าวาดวัดหัวหมากนี่เป็นบุญของคนที่นี่ อาตมารู้ว่าศักดิ์สิทธิ์ ที่สาเหตุบอกว่าศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะฝนมันตก ฝนมันตกอยู่หลายวันแล้ว วัดเพ็ญญาติก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่ทอดวันที่สิบสี่แปลกมากคุณโยมคือตกตั้งแต่วันที่เก้า สิบตกสิบเอ็ดตกสิบสองตกสิบสามตกพอสิบสี่ไม่ตก เพราะตอนเย็นตกทันทีหลังจากเสร็จพิธีทอดกฐิน พอมาสิบห้าตก สิบหกวันนี้แรงอีกเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเราเราคาดไม่ถึงว่ามันแปลก แล้วฝนมันตกแรงงวดนี้รอบนี้มันตกแรงมากลมมันตีกระโชกแรงข้างวัดอาตมามันตีบ้านไปติดกับธกสตั้งหลายหลัง เห็นดูโยมไม่รู้ทำพรือ อาตมาก็ถือว่าต้องขอบอกขอบใจเดี๋ยวก่อนที่จะพูดอะไรมากมายอาตมาขอบอกคุณโยมก่อนว่าอาตมาขอถอดแมสก่อนนะ อาตมาหายใจไม่ออก พูดให้คุณโยมฟังตั้งนานนะหายใจไม่ออกนี่พอถอดแมสถึงอ้าอยู่ล้อ อาตมาจำประโยคนี้ได้วันก่อนไปเทศที่กิโลเมตรสี่สิบ ที่พุนพิน มีโยมแม่ท่านหนึ่งคุณโยมแกมาถึงแกรอเตรียมตัวแกตั้งใจหมัดพระกาตุทันทีเพราะแกดูแต่ในโทรศัพท์ พอแกเห็นอาตมาลงจากรถวันนั้นพอลงปั๊บมันอาตมาใส่แมสอยู่เพราะเราก็กลัวช่วงนั้นโควิดสุราษฎร์มันหนักแต่ตอนนี้ไปอยู่ที่นครแล้วไปอยู่อันดับสองแล้ว เครียดเหมือนกันแล้ว อาตมาฉีดครบแล้วคุณโยมไม่ต้องกลัวเข็มที่หนึ่งนี่คือก็คือกันบาดทะยัก คุณโยมไม่ต้องกลัวฉีดเรียบร้อยแล้วแต่เข็มที่สองยังไม่ได้ฉีดที พอดีเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเลยเดินเข้าไปถึงปั๊บอาตมาก็ไม่ใช่รู้ว่าที่ตรวจวัดอุณหภูมิมันอยู่ตรงไหนอาตมาก็เดินเข้าไปข้างในเดินเข้าไปพยาบาลแกถามว่าท่านหลวงพี่กาโตะคะหลวงพี่กาโตะวัดอุณหภูมิยังอาตมาว่ายังไม่ได้วัดแกว่ากันนั้นกลับไปวัดก่อนมาอาตมาไปอยู่ที่เพ็ญญาติตั้งพักหนึ่งไม่เห็นโทรมาที คือกลับไปวัดบ้านเราเนี่ย เรานึกว่าไปวัดอุณหภูมินู้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ทีนี้อาตมารอ ลงจากรถปั๊บโยมคนนั้น อาตมาก็ใส่แมสยายคนนั้นแกก็ใส่แมสอยู่กันหลายคนโยมยืนก็เป็นฝูงเลยรอพบอาตมา พอลงจากรถปั๊บแกพูดเลยไอ้ใส่แมสใจอะวะ อาตมาว่าโควิดได้ไหมโควิดได้ไหมวะ อาตมาไม่รู้ตำรวจแล้วพอได้ยินปนั้นถอดแมสออกให้แกดูข้างหนึ่งนะอาตมาเปิดปนี้แกพูดเลยอยู่ล้อ เนี่ยพูดเหมือนคนที่นี่ปะนี้ อาตมาบ้าโยนเตียนจากหูเดียวถอดสองหูเลย ร้อยกันเลยบอกเขาชมเราเนาะนะอาตมาโชว์เลยปลื้มมั่งแม่ให้อยู่ล้อล้อวะ ทีนี้วันนั้นนั่นแกชมเลยแกชมอาตมาได้ยินแกชมกับเพื่อนแกคนแรกก่อนแกบอกมึงได้อีกเลยไอ้อยู่ช่วยอยู่ล่อแจก็ไม่ใจว่าอยู่ล่อบ้าวะ อาตมาพอได้ยินอยู่ล่อบ้าอาตมาจับย่ามขึ้นเลย ในย่ามวันนั้นมีพระอยู่ห้าองค์คุณโยม วันนี้ไม่มีแล้วนะ แต่วันนั้นอันมีอาตมาใส่เอามือแยงเข้าไปในย่ามเลยชักพระขึ้นมาองค์หนึ่งทำท่าอีล่วงขึ้นมาแกพูดกับคนอีกคนหนึ่งแล้วแกว่าอีอยู่รอมันแกว่านี่แต่แกไม่บวชเดี๋ยวกูไม่ให้ผ่อนกูพึดวะ อาตมาว่าตายแล้วแกแหลงร้อยบ้านนี้แกบ้าโยกาดอาตมาจับสององค์เลยทีนั้น ในย่ามจับสององค์เลยแกพูดกับคนอีกคนหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นโยมผู้ชายมึงแหล่เบา เฮ้ยเอามึงไปเทียบไม่ไม่เอ้ยเหมือนกว่ากับเอวเลยวะอาตมาชอบวันนั้นจับสามองค์เลย ทีนี้แหละตั้งใจว่าถ้าแกชมต่อเดี๋ยวสักทีก่อนอาตมาอีจับทั้งห้าองค์แล้วให้แกทั้งวงเลย แกแหลงกับลูกสาวแกนั่นไงมึงแหล่อีหนุ่ยวะ ไอ้กูไม่ใช่แรงหวาติแม่เล่ทุกคืนแกอยู่ล้อเนี่ยมึงแหละมึงแหละอันนี้มึงแหละแต่ว่ากับตัวจริงกับในตัวซับไม่ใช่เมื่อกันนะตัวจริงอยู่ล้อในตัวซับอ้วนมันเปรตนั่นวะ อาตมาบอกก่อนเอาหลาวตึงกันปากปะนี้ <laughs> ไม่เอาแล้ว วันนี้นี่สาเหตุตั้งใจมาเพราะว่าหลวงพี่ยาวเนี่ยไปพูดในวัดเป็นญาติ ปีนี้ทอดกฐินสองล้านนิดๆ สองล้านกับสี่ร้อยกว่าบาท แต่ว่าหักค่าใช้จ่ายเพราะว่าเป็นญาติมันมีค่าใช้จ่ายเยอะยัง โกศกพระลาวก็เกรงใจเราก็ต้อง ออกปากเลยว่า แกท่วงขึ้นมาทันที ที่จริงมันเป็นญาติมันต้องได้มากกว่านี้ปีนี้มันได้หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยบาท ทีนี้อาตมาคาดว่านะถ้าหลวงพี่ยาวไม่ปล่อยมันต้องได้มากกว่านี้ สาเหตุอะไรรู้ไหม แกไปชิงขายลอตเตอรี่หมดเลยคุณโยมตะเลนะ แกว่าแกเอาลอตเตอรี่มาให้กับวัดหัวหมากแกว่าเคยได้ปล่อยเอาตังมาสองร้อยคือไม่เข้าวัดหัวหมากวัดเป็นญาติไม่ใจได้กันแล้ว แต่เราถือว่าต้องช่วยกันปีนี้ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอาตมาก็เลยตั้งใจมาแกพูดกับอาตมาคำหนึ่งแกว่าน้องล่วงน้องเจ้ากาโตว่าน้องต้องมาช่วยนะพี่มาช่วยน้องแล้ว ถือว่าวันนี้มาแล่งมาเทศเอาบุญวะจะว่าบุญเราได้เวลามันหมดบุญไม่ใช่รุ่นนะ เต้นช่วยรุ่นไม้ไม่วะ แต่เราก็ตั้งใจมาแต่อาตมารู้แล้ววันนี้อาตมาคาดไว้แล้วว่า ปัจจัยทั้งหมดที่คุณโยมทำบุญมาที่เป็นกันเทศอาตมาขอถวายให้กับวัดหัวหมากด้วยนะเป็นเป็นบุญเป็นกุศลนะคุณโยมวันนี้อาตมาตั้งใจเพราะอาตมาพาสีเหลืองมาวันนี้นะ คือไม่พาสีชมพูถ้าสีชมพูมันสามพันห้าขึ้นเนี่ยแต่ว่าถ้าสีเหลืองมันโซ่ย เนอะมาแล้ววันนี้ก็คิดว่าน่าจะโซ่ยตามเรื่องเรา ก็เลยพาย่ามเหลืองมาก็ไม่มีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะได้พบกับหนังน้องเดียวสักพักหนึ่งจริงๆนี่จะพูดคู่กันได้ แต่อาตมานั้นน้อยใจเวลาเทศกับหนังน้องเดียวมันมีโยมคนหนึ่งวันก่อนแกเห็นอาตมาเทศกับหนังน้องเดียวใน Youtube มันเลยแกจุ่มว้ายเทศร้อยวะก้าวดังก๊อกเลยกับนั่งเดียววะไม่โอ้เทศต้นแข็งวะเทศมานั่งเดียวเลยเสียฮิตเนื้อตาไม่บอดวะ ว่าต้นอย่างเสียไรลาวกันแล้ว นะ นี่เราก็เลยจะบอกคุณโยมว่าวันนี้นี่เรามาทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลเจริญพรนะคุณโยมคุณนายท่านกิรินอินแก้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยกับคุณโยมพี่จริงๆอาตมากับคุณกิรินอินแก้วนี่สนิทกันมาก โยมไปที่วัดบ่อยมากไปนั่งคุยสนทนาธรรมแล้วจะคิดพลิกแพลงเปลี่ยนวัดให้มันเป็นที่ท่องเที่ยวนี่หัวดีอาตมาแต่ว่าเป็นบุญของคนสุราษฎร์ธานีนะคุณโยมที่มีนายตำเนี่ยเนี่ยเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่แบบเนี้ยหลายๆท่านแล้วพอมารู้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็อยู่กาญจนดิษฐ์เหลาใช่ไหมโอ้ไม่ใช่ธรรมดาคุณโยมพงศักดิ์อาตมาถือว่าสุดยอดเลยวันก่อนโยมพ่อท่านเสียชีวิตเลี้ยงวัวเป็นตัวเลย ไอเราไปกลางคืนฉันเปลือเดียวนะ เขาดักเราไว้แล้วของเราก็เลี้ยงแต่น้ำชา แต่เราก็ไม่ว่าอะไรก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นการคุณโยมแต่ว่าโอ้ยงานใหญ่โตจัดไหมโอ้ยหลงแค่ตายอาตมาเวียนสักพักหนึ่งก็เวียนออกตูนี่เดี๋ยวเวียนสักพักเข้าตูนี่มันลึกลับเหมือนกับเขานางนอนไปนั่นไง แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาอะไรโดยเฉพาะวันนี้เรามาสร้างบุญสร้างกุศลเดี๋ยวอาตมาจะพูดตลกมากก็ไม่ดีจะคุยเรื่องเนื้อหาสาระด้วยว่ากฐินเนี่ยที่ทำมาเนี่ยมันหมายความว่าอะไร ความเป็นมาของกฐินคืออะไร แล้วบุญมันเกิดขึ้นยังไง หลายคนไม่เข้าใจ แต่เนื่องจากวันนี้อาตมามาเห็นสุราษฎร์ธานีโดยเฉพาะวัดหัวหมากนี่คนเยอะอันนี้เยอะนะคุณโยมเยอะจริงๆนะ ก็ถือว่า ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นี่เราเห็นได้ชัดเจนว่า มันแย่มาก ตอนนี้เศรษฐกิจย่ำแย่มากๆโยมนี่พูดในนามพระเลย อันบางคนนั่งกวังเรื่อยนึกไปเรื่อยมันรู้ดีนักนะ เป็นพระที่รู้เศรษฐกิจย่ำแย่ เพื่อพระ สาธุเจริญพรโยมนี่โยมทำบุญด้วยใช่ไหมครับนี่โยมคนดีมากเลยนะ นี่เนี่ยตัวอย่างของคนดีคุณโยม คุณโยมอยากเป็นคนดีไหม ถ้าคุณโยมอยากเป็นคนดีเข้าแถวมานะ
นี่คนที่ถวายมาแล้วหนึ่งหมื่น
เจริญพรคุณโยมนี่ถวายมาหนึ่งหมื่นบาท
จาสมพัดแก้ว
เฮ้ยเสียดายวัดเป็นญาติทอดใจแล้ว
ถวายมาแล้วหมื่น
ถวายแล้วหนึ่งหมื่นขออนุโมทนาคุณโยมสาธุอนุโมทนาบุญหน่อยครับคุณโยมครับสาธุครับ ปีที่แล้วเราเห็นกันชัดเจนเลยว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่แปลกเกิดขึ้น วัดแต่ละวัดเนี่ยมันนมัสการครับอาจารย์ครับ หอนทันทีเลย พอท่านมาหอนทันทีเลย นี่วันนี้เราเห็นโรงทานเยอะนะคุณโยมนี่ขนาดแม่ค้าม่วงก็ยังมาเปิดโรงทาน อ๋อนุขายไม่ใช่เปิดโรงทาน เก่งแม่ค้าม่วงตัวระวังให้ดีนะ สุราษฎร์นี่แล้ววันก่อนจำไม่ได้ว่าอำเภออะไร อาตมาเดินลงถึงอยากจะซื้อม่วงนะอาตมาแม่ค้า ม่วงนี่ว่านไม้โอ้ยหนองเจ้าเออของผีว่านเชียบกะว่านเชียบว่าฉันว่ามั่นฉันไม่จะอยากได้แบบว่านว่านกะมาว่านแรงไหม อมเปรี้ยวอมหวานน้องเออวะ นี่ไม่ได้เลยแหละอันตรายแหละ อันตราย นี่เลยพูดให้คุณโยมฟังว่า เศรษฐกิจมันแย่ อาตมาไปเทศงานทอดกฐินเยอะมากปีนี้เราเห็นถึงสภาพของเศรษฐกิจว่าปีที่แล้ววันพุ่มกฐินนั้น เป็นต้นโพเงินโพทองเลยเนี่ยแบบเนี้ยเป็นต้นโพเงินโพทองเลย มาปีนี้เห็นกันชัดเจนเลยว่าเขาเปลี่ยนจากต้นโพเงินโพทองกลายเป็นต้นกล้วยหอมทองเกือบหมดเลย แล้วเศรษฐกิจมันแย่ลามไปถึงปิ่นโตพระแล้วตอนนี้ ที่อาตมากล้าพูดเพราะวันพระที่ผ่านมานั้นเขาเอาปิ่นโตมาถวายอาตมาเปิดปิ่นโตดูตกใจเลยโยมปลาหนึ่งถอนหนึ่งแล้ว ปลาตัวหนึ่งมันถอนหนึ่งแล้วกี่เล่มขนาดได้แล้ว ไอเราพอเห็นปลาตัวหนึ่งท่อนหนึ่งใจหายไงคุณโยม เราก็เห็นแล้วว่าโยมคนนี้แกมาถวายว่าเดี๋ยวพอฉันเสร็จอีถามแกสักคำว่าเพื่อจะเน้นมาปลาหนึ่งถอนหนึ่งแล้ว คิดไปคิดมาเนี่ยเขาบอกตามใจทำอะไรต้องคิดดีๆอันตรายอาตมานึกภาพขึ้นเลยว่าพอถามปะนั้นบางทีก็ไม่พอใจแกพูดกลับมาแล้วมั่วเลยต่ำเต้าปะนั้นนะ ถ้าพูดแบบนั้นนะมั่วเลยพออาตมาว่าเพื่อจะเน้นมาประนึ่งต่อตรงแนมต่ำเต้าเตือนยางก็จะช่วยตัด ไม่เอาหัวมาให้ครดกับบุญโก้แล้วมัน อาตมากลัวแบบนั้นนะก็เลยไม่พูด ก็เลยตัดสินใจคุณโยม กิจพ่อหลวงข้างๆอะไรแหลงอาตมากิจพ่อหลวงข้างๆแรงเลยอาตมาไปล่วงทะเลเดียวจันป้มปราณนึ่งตอนนึงเลยทะเล แกพูดกลับมาใจหายเลยโอ้ไม่รู้แบงไงโหลว่าแบงไงมานะวะ ว่าเออบางทีจันโขมาเป็นไปได้กันนะนี่ เนี่ยคุณโยมเห็นไหมว่าเศรษฐกิจมันย่ำแย่แล้วแต่ละวัดนี่ลำบาก เดี๋ยวไอ้นั่นปังไอ้นู่นปังเลยอาตมาเห็นในห้องน้ำนี่ถือว่าวัดนี้ยังดีอยู่ บางวัดก็ลำบากนี่ไปเทศให้คุณโยมฟังวันนั้นไปเทศวัดท่าทอง จังหวัด จังหวัดชุมพร ในระหว่างที่เดินทางคุณโยมมันมีสำนักสงฆ์อยู่สำนักหนึ่งแต่ไม่บอกว่าสำนักสงฆ์อะไรเพราะวันนี้ไลฟ์สดเดี๋ยวเช้าไม่เอา อาตมาปวดท้องแรงคุณโยมเราปวดท้องตอนนั้นอาตมาเดินทางจากวัดเพ็ญญาติประมาณห้าโมงพอดีตอนเช้าแล้วก็รีบไปเทศตอนเที่ยง รีบไป เข้าไปในสำนักสงฆ์นั้นมันปวดท้องอย่างแรงเข้าไปถึงห้องน้ำวัดสี่ห้อง ไอ้เราว่าเอาแต่ห้องแรกเนี่ยวะประเดิมเลยตัวเดียวไม่มีใครเข้าทีอาตมาเข้าไปถึงปั๊บตกใจอยู่ มันมีเนี่ยประตูมี น้ำมีห้องน้ำมันขันมีกลอนไม่มี แล้วมันเป็นระบบห้องน้ำที่นั่งยองอะนึกออกไหมอะถ้าคุบว่าไม่ได้ล็อกตูแล้วพอเปิดปั๊บอาตมานั่งตีลังกาอยู่ข้างล่างนั้นแล้วมารูไหมนั่น ก็เลยไม่กล้าตัดสินใจออกจากห้องน้ำที่หนึ่งเข้าไปในห้องสองก่อน ห้องสองเช็คดูเรียบร้อยปรากฏว่ากลอนมี ประตูมี น้ำมี <laughs> ขันแตกเป็นวะ อันนี้ก็สำคัญนะขันแตกนี่อันตรายนะไม่ใช่มนุกนะถ้าคุบว่าทำภารกิจเสร็จปั๊บพอเราตักน้ำมันฟูลงหมดเลย มันจะไม่มาถึงเรามันจะมาถึงเราสักสามสี่หยดได้แต่ที่เหลือมันจะลงฟูที่เดิมหมด ก็เลยไม่กล้าออกจากห้องสองเข้าห้องสามนะทีนั้นหนุกแค่ตายทีนั้นนะทีนี้เช็คหมดเลยกรอนยังประตูยังขันมีน้ำหมดจนว่า แต่ถ้าเข้าห้องที่สี่ไม่เอาแล้วอาตมาตัดสินใจออกจากห้องที่สามแล้วขึ้นรถกลับไปปั๊มเลยกลัวมากถ้าห้องที่สามไม่มีน้ำเนี่ยไม่มีนะถ้าถ้าห้องที่สามน้ำไม่มีห้องที่สี่ขี้ต้องมาแต่เดี๋ยว ก็เลยตัดสินใจว่าไปอยู่ที่อื่นก่อนไม่เอาแล้ว นี่เห็นไหมคุณโยมว่าวัดแต่ละวัดมันลำบาก โดยเฉพาะศาสนาพุทธเราในวันนี้เนี่ยอาตมาปลื้มใจมากที่โยมมานั้นปลื้มใจ ที่พูดว่าปลื้มใจเพราะอะไรอะโยม เพราะว่าตอนนี้หันไปดูศาสนาพุทธนะ น่าสงสาร ที่อาตมาพูดว่าน่าสงสารอะไรอาตมาพูดตลอดว่าตอนนี้วัดกำลังจะร่างตารางกำลังเจริญ พระนี่โดยเฉพาะอายุเท่าๆอาตมานี่ไม่ค่อยมีแล้ว อายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองไม่ค่อยมี ถ้ามีสักคนหนึ่งแม่เขาพาไปให้พระไม่ใช่ทันบวชทีเลวันศึกแล้ว แล้วบวชทีสิบห้าวันสิบวันปะเนี้ย มันหายากมากแล้วพระก็ศึกเอาศึกเอาศึกเอามานั่งเล่ว่าใส่ได้ได้เดี๋ยวมันศึก โยมนี่แหละปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้พระศึก อาตมาตอนบวชใหม่ๆช่วงนั้นอายุสิบเก้าปีแต่เริ่มเป็นนักเทศน์ตั้งแต่อายุสิบเก้านะ อาตมาเทศตลอดเลยทีนี้พอเริ่มดังในโซเชียลปรากฏว่าเด็กนักเรียนมันอยากเจอตัวจริง ราชภัฏสุราษฎร์ราชภัฏนครนี่อาชีวงอาชีวะนี่ไปหมดวัดเป็นญาติ วัดเป็นญาตินี่อยู่บนเขานะอยู่เป็นลูกควน ถ้าเดินขึ้นไปนี่มันก็ใช้แรงขาใช้ได้แต่ถ้านั่งรถไปสบาย เด็กมันยอมขึ้นไปบนควนบนเขานี่อาตมานะเป็นพระเขาคุณโยมเวลาลงจากวัดต้องบินลงมานะ เหมือนกับนางคว้าเลยเนาะโอ้ไม่ใช่ธรรมดา แล้วเด็กวัยรุ่นพอมันขึ้นไปปั๊บมันไม่ใช่คำนึงอ่ะทีนี้มันเอาแต่สวยอย่างเดียวนี่บางคนพอขึ้นไปบนวัดนุ่งกางเกงขาสั้นไป ไอเรายี่สิบสองปีนี่บอกตรงๆพอเห็นกางเกงขาสั้นหัวใจวิบวับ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 เอาเถอะจริงนะนะ เรายี่สิบสองปีเลยนี่ไม่จำปลือได้อะพอเห็นวิบวับวิบวับก็นึกในใจยุบหนอพองหนอ ยุบหนอพองหนอสักพักมันพองแล้วไม่ใช่ยุบเป็นวะ อันนี้หัวใจโยมหัวใจของอาตมามันพองแล้วไม่ยุบ บางคนนุ่งกางเกงขาสั้นไม่พอนะ มันทาปากแดงแก้มแดงมันหวาดลิงเส้นเคยเห็นไหมหวาดลิงเส้นแดงปลื้อนะหน้าอยู่แบบนั้นนะ แล้วทาปากแดงแก้มแดงไม่พอบางคนใส่เสื้อคอกลมเลยมาวัดใส่เสื้อคอกลมคอว้าวมาถึงนั่งหน้าพระเห็นหมดเลยว่าทางไปพัทลุงไปทางไหน นี่เลยพูดให้คุณโยมฟังว่าเวลาเราไปวัดอันต้องมิดชิดหน่อยสงสารพระ พอหันไปดูศาสนาอื่นๆนี่ต้องยกให้ฟังให้คนพุทธเราได้ฟังกันว่า ช่วยให้ศาสนาพุทธอย่าอุดอยู่ในคูเพราะตอนนี้ศาสนาพระเยซูเขาอยู่เสาไฟแล้ว นั่งรถไปไหนพระเยซูอยู่บนนู่นเลยนั่งรถไปไหนอยู่บนกิ่งยาง อยู่บนเสาไฟคว้าก็อยู่เลยเราในฐานะคนพุทธต้องหนุนให้ศาสนาพุทธขึ้นไป หันไปดูศาสนาอิสลามเขายกพระอัลเลาะห์เป็นที่หนึ่งไม่มีใครเป็นสองรองได้แล้วนะ หันไปดูศาสนาคริสต์เขายกพระเยซูเป็นอันดับหนึ่งไม่มีใครเป็นสองรองได้แล้ว แต่พอมาดูศาสนาพุทธเราเรายกพระพุทธเจ้าเป็นที่หนึ่งไม่พอรองจากพระพุทธเจ้ายังอีแม่น้ำหนึ่งหลาวอ่ะ อ่าเห็นไหมคุณโยมแม่น้ำหนึ่งหลาวอ่ะ แม่น้ำหนึ่งไม่พอ พระพิฆเนศเหลา พญานาคเหลาอันนี้อาตมาไม่ว่าแต่เนี้ยเรามีมากหลายๆอย่างเลยโดยเฉพาะศาสนาพุทธ พระพิฆเนศไม่พอไอ้นั่นไม่พอไอ้นี่ไม่พอนี่ล่าล่า กล้วยด่างก็เอาแล้ว กล้วยด่างไม่พอต่อต่อกันเลยคือมาบอนสีเหลา นี่เลยพูดว่ามันเปลี่ยนไปเยอะแล้วคุณโยมเพราะฉะนั้นต้องช่วยกันสนับสนุนให้วัดบ้านเรามีความเจริญพระไม่มีนาวัดวาไม่มีไร่ถ้าโยมไม่ให้ก็ไม่รู้จะได้จากไหน นี่ฝากคุณโยมเอาไว้ เราคุณโยมเมื่อเกิดมาเป็นคนพุทธแล้วรีบทำบุญบุญคืออะไรบุญคือสิ่งที่ทำสิ่งที่เห็นและมีความสุข บาปคืออะไรบาปคือสิ่งที่ทำสิ่งที่เห็นและมีความทุกข์เพราะฉะนั้นวันนี้นี่ถ้าทอดกำลังทอดอยู่คุณโยมอย่ารีบอยู่กันเป็นเพื่อนกันไม่ใช่ว่าพอรำเสร็จแล้วกลับอาตมาพูดเลยนะนี่บุญนะของสุราษฎร์ยังมีกลองยาวมั่งนะ นครไม่เลยจนว่าเดินเวียนคนบ้านจนว่า ไม่มีอะไรเลยแต่มีอยู่ในใจ โหกันอย่างเดียว ไม่มีอะไรเลย นุกกันแต่เราไม่มีอะไรอยู่ข้างนอกคือมีแต่จังหวะอยู่ในใจอย่างเดียว แต่ว่ามันก็ดีเป็นอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามีกลองยาวแล้วมั่ว ปีที่แล้วโยมแม่จากบ้านนาสารอาตมาพูดลงเฟซบุ๊กเดี๋ยวมาพูดให้ฟังรื้อฟื้นความทรงจำว่ามันจริง พอมีกลองยาวแล้วมันมั่วโดยเฉพาะผู้สูงอายุอันน่าเห็นดูนี่ พอเขารู้ว่าทอดกฐินวันไหนเขานึกแล้วว่าเขาต้องใส่ชุดอะไร กูต้องใส่ผ้าถุงลายไหนและต้องซ้อมเพลงอะไรซ้อมกันตั้งแม่อู้สามสี่เดือนซ้อมมันนัดซ้อมวันเย็นซ้อมวันเย็นซ้อมวันเย็นซ้อมกลับไปถึงปวดซ้อมแกได้ กลับไปโสมนุกเหรอ สอโมก็เตือนไม่ได้โอ้ปะเนี่ยโอ้ปะเนี่ย ยกมือขวามั่งมือซ้ายมั่งนัดพร้อมกันพอถึงวันจริงมั่วเทียน ประมาเกินตื่นตั้งแต่ตีหนึ่งแต่งหน้าตั้งแต่ตีสามพอรำรำหัวเช้าตื่นขึ้นมาข้าวก็ไม่กินพอรำเป็นลมตั้งแต่เที่ยวแรกตื่นมา แล้วบางคนรำมันบางคนนะทรงผมทีแรกอยู่ทรงไวตามิวนี่ สีไวตามิวขาวเหมือนหลวงพี่ยาวบอกว่ากรรมการวัดขวดสีขวาขวาสีเหลืองนะเอ้ยขวาสีขาวใช่ไหมไอ้นั้นหัวแกเป็นงอก อันนั้นหัวแกเป็นงอกสีขาวอันนั้นไม่ใช่ขวาแก ไอเราวันขวดสีขวาขวาสีเหลืองพี่หลวงนุกขวดสีขวาขวาสีขาวหัวออกเลยนะ นี่พูดให้คุณโยมฟังบางคนเตรียมตัวแหมโอ้ยทำผมยกเหมือนรถแมคโคร ผู้สูงอายุยกเหมือนแมคโครเลย แล้วพอรำกันเห็นมันก็นับเลยหนึ่งสองสามสี่แตะหนึ่งสองสามสี่แตะพอแตะแตะมั่วเตียนเพื่อนไปซ้ายแกไปขวา เพื่อนด่าตันทีเปรตพิษแล้วอยู่หรือวะหนุกกันแค่ตาย มันมีความสุขอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าว่าในช่วงโควิดมันไม่สิ้นเปลือง มันมีโยมแม่คนหนึ่งจากบ้านนาสารนี่ที่พูดให้โยมฟังแกนั่งรถไฟจากอำเภอบ้านนาสารมานั่งลงที่สถานีรถไฟตำบลกระเปียด เพราะว่าวัดเป็นญาติมันอยู่บนเขาอยู่หลังสถานีรถไฟกระเปียดแกลงปั๊บแกมาคนเดียวโยมพาพุ่มมาเป็นร่มมันโยมเป็นร่ม พุ่มร่ม แล้วในพุ่มของแกมีแบงค์พันสิบแบงค์รวมกันเท่าไหร่โยม รวมเท่าไหร่แบงค์พันสิบแบงค์
เก้า เก้าร้อย
ไอ้ วาดโบมันนี่ฮักปอกกันตัวเดียว
แบงค์พันสิบแบงค์รวมกันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่นนะโอ้
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
ที่นั่นยังนับตั้งหมื่นที่นี่นับแบงค์พันสิบใบได้เก้าร้อย
ไม่ก็ได้เปล่าเพิ่ม
เออก็ถกเลย
ก็ถอกเลยนี่วันนี้หนังน้องเดียวมาทอก หลวงพี่กาโตมาเทศ
เอาต่อเรื่องแบงค์พันสิบใบก่อน
หลวงพี่ยาวมาทึก
เออหลวงหลวงพี่ยาวทอดกรรมการโดดทึก
อ๋อ
แรงไม่นึกถึงชีวิตกูเลย เออ
รอกันเลยรอ
หลวงพี่ยาวทอดพระกาโตะเทศนั่งต้องเดียวทอกเสร็จแล้วกรรมการทึกเรากลับวัด
แล้วก็ไปชักทอกอยู่ที่วัดทีนี้
เอ อไม่เกี่ยวกัน
มั่วแค่ใด
เอออุตส่าห์มาดวลไม้ดวลมุก
น่ารัก ไปจำวัดวัดเป็นญาติอาตมาไปนอนหนุกแค่ใดอาตมานั้นพอดีตอนเช้าวันก่อนที่จะทอดกฐินว่าเป็นญาติไปเทศที่ลำปำ
สองคืน อืม
ที่พัทลุง
ได้
โทรไปหาหลวงพี่ยาวว่าปันปรูเดี๋ยวไปฉันข้าวกับผมนะไปฉันข้าวกับผมนะแต่เดี๋ยวนะที่ลำปำนะแกปล่อยเตรียมตัวอย่างดีแกปล่อยเหมือนขึ้นมาเลเซียวันนั้นนะแต่งแต่งตัวอย่างดีแกห่มผ้าอย่างดีตอนนั้นฝนมันตกแรงมีมีหมอนเนียบที่คอด้วย
เออ ได้ เออ ต้องเอาภาพไปเขาดูไหม ต้องเอาภาพไปคนยืนยันไหมกลัวกลัวรถคว่ำแล้วเผื่อให้พระรอดอยู่รูปเดียว
คน เต็มที่เลยคุณโยมคุณโยมเชื่อไหมแกนั่งรถจากอำเภอฉวางไปถึงลำปำแกแหลงไม่ซ้ำสักเรื่องเดียวเลย
เออ เออ
อาตมาเอือนนี่ตายแล้ว แต่เราทำเปลือชวนแกมาช่วยแหลงเราก็ต้องรับเลยแกปล่อยคุณโยมทีนี้แกเข้าห้องน้ำเลยทีนั้นเป็นเรื่องเลยไอเราก็รีบผลก็ตกแรงแกก็ทำท่าเข้าห้องน้ำก็เลยแวะที่ตุ้งสงแกไม่สนใจเลยทั้งหมอนทั้งผ้าแกเดินลงไปห้องน้ำอย่างนั้น แกไปชุดนั้นนะเอ้คนชมกันเลยได้พระนี่กูว่าไม่เต็มแล้วได้ทีนี้ ไอเราก็ช่วยกันเราไม่รู้ทำรู้กันนุกแค่ตายขึ้นไปถึงลำปำอาตมา
ไอ้ ไอ้เราก็คิดว่าพระระดับซุปเปอร์สตาร์ไปเลี้ยงใช่ไหมเราต้องคิดว่าอย่างน้อยต้องเป็ดปักกิ่งเลยวะ
เออ
อย่างน้อยต้องปลาพงนึ่งมะนาวแล้ววะ พอไปถึงสั่งแกงส้มกับไข่เจียวอย่างนี้เลย เอ้เมื่อนี้เดินกลับสุราษฎร์มากินที่เซฟอีลีเดอร์อีลีเดอร์สองเลยกู เหมือนที่โทรบอกหญิงโบว่าส่งรถมารับด่วนลูกจะไปกินลาบเป็ดที่เซฟอีลีอีอีลีเดอร์สอง เออนี่ขอบใจที่มาวันนี้ถ้าน้องยังไม่มานะพี่ยังเหนื่อยนานเลย
ช่วยกันช่วยกันช่วย
เออช่วยกันเหนื่อย
ช่วยกันช่วยกัน
นี่ไม่ใช่ช่วยกันเทศอย่างเดียวนะ จะบอกอะไรให้ฟังข่าวดีไหนๆหลวงพี่ก็เข้ามาแซมแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้วเริ่ม
เอาแล้วเริ่มจะทำมาหากินแล้ว
เห็นไหม แกหยุดพูดไม่ได้หรอกคุณโยม
หยุดไม่ได้
เนี่ยพออาตมาพูดได้แป๊บแกก็มาแย่งซีนอีก
เออ
เออเอาเอาพี่เอาเอา
ไปงานไหนนะเขาไม่เลี้ยงข้าวไม่ว่า แต่ถ้าไม่ยื่นไมค์ให้จับกลับทันที นี่ วันนี้หลวงพี่กาโตะ หนังน้องเดียวพร้อมหรือยัง หนังน้องเดียวพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วโยมปรบมือต้อนรับหนังตะลุงน้องเดียวลูกทุ่งวัฒนธรรมตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไป
เอาแล้วไอตัวไอตัวแย่งซีนมาแล้ว
จุ ไอตัวเย็นจีอีกตัวหนึ่งเหลา
มาแล้วทีนี้ตัวแย่ง
เมื่อกี้เราสองคนพี่น้องไม่เป็นไรเพราะไอ้ไข่เดียวมาพวกเราหมองหมอง
เอ่อ ก็อาราธนานิมนต์พระคุณเจ้ามาจุงในนั่ง
นั่งหลับ โอ้
เอาไปจูงมา
ตัวที่เว้ย
ช่วยทำมาหากิน
โอ้ลำบากนี่เรา
บอกไปนู้นเดินไปเห็นเรา
ตบมือหน่อยเลย
แปดห้าสองหกมาจริงๆตัวเป็นๆนี่
โอ้ก้าวตาโน่นไหนนั่ง
มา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  บอกแล้วว่าหลวงยาวทอด กาโตะเทศน้องเดียวท็อปและโยมก็บอกว่ามาจริงๆด้วย
เอ้พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ
อยู่ดิ ดู
ใคร